เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันในปัจจุบันนี้นะคะ เกิดขึ้นอย่างมากมาย โดยเฉพาะหนีไม่พ้นกับเรื่องเด็กๆนะคะ ซึ่งเด็กเดี๋ยวนี้นะคะ เด็กเล็ก ๆนะคะ ก็มีการเดินทางกันอยู่บ่อยครั้ง ไม่ว่าจะไปกับผู้ปกครอง ไปกับรถโรงเรียน หรือมีผู้ปกครองไปส่งที่โรงเรียนนะคะ ซึ่งทุกสถานการณ์เลยสามารถเกิดปัญหาได้ก็คือลืมเด็กไว้ในรถค่ะ หรือไม่ผู้ปกครองเองเกิดความชะล่าใจนะคะ คิดว่าทิ้งบุตรหลานไว้ในรถสักแป๊บหนึ่งลงไปทำธุระแป๊บเดียวไม่น่าจะนาน แต่บางครั้งความละเลยสิ่งเหล่านี้แหละค่ะ จะทำให้เราลืมบุตรหลานไว้ในรถนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็หลาย ๆ ครั้งทุกปี จะมีข่าวใหญ่ ๆ อยู่เสมอๆนะคะว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเสมอว่าลืมเด็กไว้ในรถบ้าง ไม่ว่าจะเป็นรถโรงเรียนหรือรถของผู้ปกครองเอง วันนี้นะคะทางโตโยต้าเพชรบุรีของเรานะคะ ก็มีความยินดีที่จะนำเสนอคลิปในเรื่องของการโครงการที่ช่วยหนูน้อยติดรถ เป็นสื่อในการสอนให้เด็กๆทุกคนที่อยู่ในรถสามารถช่วยเหลือตัวเองออกจากรถได้ หากเกิดเหตุการณ์เช่นนี้กับตัวเขาค่ะ งั้นไม่รอช้ากันเลยเดี๋ยวเราไปติดตามคลิปกันต่อไปเลยค่ะ
เดี๋ยวเปียโนรอในรถแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ คุณแม่ลงไปซื้อของแป๊บเดียว
ได้ค่ะ
เก่งที่สุด เฮ้ย ล็อกรถดีกว่า เดี๋ยวเปียโนอยู่คนเดียวไม่ปลอดภัย เดี๋ยวมานะคะ
แม่หายไปไหนอ่ะ
เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ เดี๋ยวครูรถจะมาบอกว่าเด็กๆควรมีวิธีทำอย่างไรนะคะ งั้นไม่รอช้า เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนของการที่จะให้เด็กช่วยเหลือตัวเองออกจากรถได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เด็กๆไม่ต้องตกใจนะคะ ตั้งสติก่อนค่ะ แล้วเมื่อตั้งสติแล้วให้เด็กๆนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งไหนของรถนะคะ ก็ให้ลุกขึ้นไปยืนตรงตำแหน่งของเบาะผู้ขับขี่ค่ะ ก็คือของเบาะคนขับนั่นเองนะคะ แล้วเมื่อยืนบนเบาะเสร็จแล้วเด็กๆก็ลองเอื้อมมือนะคะ ไปแตะตรงปุ่มไฟฉุกเฉิน ให้ไฟฉุกเฉินกระพริบนะคะ เพื่อที่จะให้คนอื่นเห็นเด็กๆว่ารถคันนี้มีจุดน่าสนใจทำให้มีคนเดินไปดูนะคะ อันดับที่2ค่ะ ก็คือให้เด็กๆเอามือค่ะ เอื้อมไปตำแหน่งตรงแตนะคะ ใช้มือที่1วางอย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วเอามือที่2วางทับกัน ซึ่งเด็กๆก็ยืนขึ้นเลยนะคะ แล้วก็โน้มตัวลงไปเพื่อกดแตนะคะ กดค้างไว้เลยค่ะ ให้เสียงดังหลายๆ ครั้งนะคะ เพื่อที่จะเป็นจุดให้คนอื่นๆ ได้ยินเสียง แล้วจะมีคนที่อยู่ข้างๆ ได้ยินแล้วเดินมาช่วยเด็กๆนะคะ หรือสุดท้ายเลย ถ้าเด็กๆกดแตแล้วยังไม่มีใครมาช่วย ให้ปลดล็อกค่ะ ประตูด้านไหนก็ได้ มันจะมีปุ่มล็อกอยู่นะคะ เด็กๆก็เอื้อมมือไปปลดล็อก เมื่อปลดล็อกได้แล้วก็เอามือค่ะง้างตัวเปิดประตู แล้วก็เอามือผลัก หากเด็กๆไม่มีแรงนะคะ ใช้เท้าทั้งสองเท้าค่ะ ดันประตูได้เลยค่ะ เพื่อที่จะให้ประตูปลดออกได้อย่างง่ายๆ เปียโนคะวันนี้สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ตอนนี้เปียโนเรียนรู้ไปแล้ว เปียโนสามารถช่วยเหลือตัวเองออกจากรถได้แล้วยังคะ
ได้แล้วค่ะ
เปียโนกดแตรเป็นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เปียโนเปิดประตูรถออกได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเปียโนอยู่ในรถคนเดียว เปียโนจะตกใจไหมคะ
ไม่ค่ะ
เก่งมากๆเลยค่ะ วันนี้สนุกไหม
สนุกค่ะ
เสียงดังๆเลย สนุกไหมคะ
สนุก
โอเค บ๊ายบายด้วย สนุกมากเลยค่ะ
บ๊ายบาย
อย่าร้องไห้ อย่าร้องไห้ เราต้องมีสติ อย่าร้องไห้ อย่าร้องไห้ เราต้องมีสติ
ติดในรถติดในรถหนูจะทำอย่างไร อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้หนูต้องมีสติ ติดในรถติดในรถหนูจะทำอย่างไร ปีนข้ามไปปีนข้ามไปที่พวงมาลัยคนขับ